โอ้โห ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับ รายการวิเคราะห์ meta ในอนาคตนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะผมก็มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมาแชร์กับทุกคนนะครับ แล้วก็จะมาวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ ว่าโอเคตัวอะไรนะครับ มันจะเข้ามาแทนใน meta UR บวกตัวต่อไปครับแต่ก่อนเริ่มกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับหนูนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกนี่เลยครับผม CookieLand Shop นะครับเติมถูกตัวไวเติมปลอดภัยแน่นอนนะครับเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับใครที่อยากหาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆแบบนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับจะมาวิเคราะห์ต่อเนื่องนะครับว่าตัว UR บวกตัวต่อไปนะครับมันน่าจะมาเป็นตัวอะไรนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่าพี่จีนแกก็แชร์มาล่าสุดนะครับในศึกดวลทวยเทพครับประจำสัปดาห์นะครับเมื่อวานที่มาการแข่งขันไปนะครับมาวันนี้ ซึ่งนี่ครับในเซิร์ฟเวอร์นะฮะเขาก็จะมีได้แชมป์นะฮะเป็นรูปโปรไฟล์กาโร่นะครับแต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นนะครับมันก็คือตรงนี้นะครับผมโอ้โหดู นะฮะ คนที่ได้แชมป์นะครับ เอากาโร่ออกจากทีมไปแล้วนะฮะแล้วก็ใส่มาเป็นตัวของพรีพิซเนอร์ครับรวมถึงตัวของอะตอมิกนะฮะที่ใส่มานะครับกระบองเหล็กนี่ก็ไม่ได้ใส่มาเหมือนกันนะครับเป็นอีก2ตัวละครที่ในคลิปที่แล้วครับเราได้วิเคราะห์กันนะฮะว่า4ตัวหลักนะครับ main ที่จะยืนค้างไว้เนี่ยก็จะมีตัวของเกโรเกโรโบรอสเจนอสแล้วก็ตัวของโซนิกนะฮะซึ่งจะเป็น4ตัวหลักที่เอาไว้นะครับส่วน2ตัวครับที่มีโอกาส เอาออกได้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวของ กาโร่นะครับแล้วก็ตัวของกระบองเหล็กนะฮะซึ่งในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปตอกย้ำนะฮะศึกดวลสุลต่านศึกดวลตัวเทพใน meta ล่าสุดนะครับซึ่งทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะตัวของโซนิกก็มีการเปิดก่อนด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็เป็น เขาเรียกว่าเขาแพ้นะฮะแพ้ในการแข่งขันนะครับเจอกับทีมพูริพิซเนอร์แล้วก็ทีมอะตอมิกนะครับสังเกตดูนะฮะว่าทั้งสองอะตอมิกแล้วก็พูริพิซเนอร์เนี่ยเป็นตัวละคร meta SR บวก meta เก่านะครับตัวของอะตอมิกก็จะทำหน้าที่ในการแจกบทขยี้นะครับทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ย damage แรงขึ้นนะครับมันก็จะ combo กับตัวของเจนอสแล้วก็ตัวของโบรอนนะครับแต่ว่าพูริพิซเนอร์นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าใน meta ตรงนี้ที่คุณจัสเจลงคลิปไปเนี่ยเขาก็มีการบอกอยู่ว่าโอเคเวลาพูริพิซเนอร์เนี่ยมันพลิกเกมตรงที่มันไปขโมยตัวของเจนอสครับเข้ามาในทีมครับแล้วก็ทำ damage ได้มากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งปกติกาโร่เนี่ยใน meta นี้เนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทเลยนะครับต้องบอกว่าตก meta ถาวรนะครับจากที่เราวิเคราะห์กันก็ไม่ผิดนะ เนี่ยสังเกตดูว่าตอนนี้ meta ขนาดตัวละคร UR บวกตัวต่อไปเนี่ยยังไม่ได้มาแทนนะครับกาโร่มันตก meta ไปแล้วนะครับคือมันใช้ไม่ได้แล้วใน meta ของเกเรโกโร่แล้วก็เจนอสกับโบรอส UR บวกนะครับมันเป็นอะไรที่ มาเป็นตอไม้นะครับเป็นกระสอบทรายรอโดนนวดอย่างเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมที่ไม่ได้ใส่ทั้งกาโร่แล้วก็ไม่ได้ใส่ทั้งกระบองเหล็กนะฮะมันก็ตก meta ทั้งคู่นะครับแล้วก็แพ้ด้วยนะสู้ไม่ได้เลยนะครับซึ่ง meta นี้นี่เอาตัวของ Prisoner เนี่ยไปขโมย เจนอสครับแล้วก็มาทำ damage เสริมไปอีกนะครับทำให้ตายเร็วกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะซึ่งอีกฝั่งหนึ่งพลังก็ใกล้เคียงกันครับ970 ล้านกับพันล้านนะครับซึ่งอันนี้เราจะมาขยายความเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับว่า meta ครั้งที่แล้วผมมีการวิเคราะห์ไปว่าตัวละครสายต่อสู้นะครับจะเข้ามาสู่ในเกม นะฮะแล้วก็ตัวของกาโร่เนี่ยจะตก meta ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความจริง มันแทบจะเป็นความจริงแล้วฟันธงได้เลยว่าตัวละครตัวต่อไปเนี่ยมันต้องมาแทนกาโร่แน่นอนนะครับซึ่งเวลาเราเอากาโร่ออกไปสายต่อสู้ก็จะไม่มีในทีมหมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องเอาสายต่อสู้มาลงในทีมเพื่อที่จะให้คอเกโรเกโรครบนะครับแต่ว่าทางฝั่งที่ได้แชมป์เนี่ยพลัง970ล้านเนี่ยตัดสินใจเอาของพูริพิซเนอร์เนี่ยเข้ามาแทนนะครับการที่เอาพูริพิซเนอร์เข้ามาแทนแบบนี้นะครับมันก็ยังตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าตัวละครนะครับใน meta นี้เนี่ยเราต้องเสริม damage เข้าไปอีกนะครับคือฝั่งศัตรูเนี่ยฝั่งซ้ายมือที่พลังพันล้านเนี่ยเขาแพ้เพราะว่าตัวละครเขาขาด damage ครับเวลาตัวของพูริพิซเนอร์เนี่ยไปขโมยเจนอสมานะครับมันจะโดนขโมยแล้วมันจะไม่สามารถออก skill ได้อีกฝั่งนึงเนี่ยไปขโมยเจนอสมาเนี่ย skill เจนอสซ้ำเข้าไปอีกนะครับทำ damage เสริม stack เข้าไปอีกทำให้อีกฝั่งเนี่ยโดน damage อยู่ฝ่ายเดียวนะครับแล้วฝั่งนี้เนี่ยแทบจะไม่โดน damage หมู่จากเจนอสเลย damage หมู่ที่ทำได้นะครับที่ได้รับเนี่ยก็จะมีจากตัวของโบรอสที่เป็น damage เดี่ยวตี3 target นะครับดอง3ทีนะครับแล้วก็ตัวของกาโร่ที่ลำมวยจีนมานี่ damage ไม่เข้าเลยนะครับสังเกตดูนะฮะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยชนะได้เพราะว่า damage ถึงแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย damage ไม่ถึงต่อให้พลังมากกว่าก็แพ้ไปนะครับหมายความว่าตัวละครต่อไปนะฮะต้องมาเป็นสาย damage แน่นอนนะครับน่าจะไม่ใช่สายแทงแล้วนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยใน meta นี้เนี่ยใครอยากดูการต่อสู้เนี่ยไปดูที่ช่องจัดเจนะครับเขาก็ลงคลิปไว้แล้วนะฮะ meta นี้เนี่ยมันต้องเสริมตัว damage เข้าไปนะครับเพราะว่าตัวของสายแท้งนะครับหรือว่าสายยืนเนี่ย กาโร่เนี่ยมันคือหนึ่งในตัวแทนของสายยืนนะครับสายแท้งนะฮะแล้วก็ตัวรับตีนแชร์ damage โบรอนนะครับมันก็เอาไม่อยู่นะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย damage โถมครับมีทั้งเจนอสที่ตัวเองมีแล้วก็มีทั้งเจนอสที่ขโมยมาอีกจากอีกฝั่งหนึ่งโถม damage รัวๆนะครับทำให้ฝ่ายที่พลังเยอะกว่าเนี่ย 1,000 ล้านเนี่ยแพ้ไปเลยนะครับหมายความว่าเราต้องตัด choice นะครับตัวละครสายแท้งออกไปเลยนะครับเพราะว่าใน meta ต่อไปเนี่ยถ้าเป็นสายต่อสู้เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นตัว damage นะครับสังเกตดูว่าทางทีมขวามือเนี่ยใส่อะตอมิกตัวเดียวนะครับอะตอมิกเนี่ยทำหน้าที่ในการที่แจกบทขยี้ฝั่งหนึ่งเพิ่มทำให้ damage ที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับหมายความว่าเราต้องเสริม damage เข้าไปเพื่อที่จะเอาชนะใน meta นี้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าตัวละครไหนนะครับที่เป็นสายต่อสู้นะฮะแล้วก็เป็นสาย damage ด้วยนะครับเดี๋ยวเราตัด choice สายแทงไปก่อนเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็กลับมากับการวิเคราะห์นะฮะสายต่อสู้กันก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันต้องเป็นสาย damage อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในโทเทพล่าสุดนะครับใครที่มี damage เยอะกว่าโถมได้เยอะกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยทีมที่ความเร็วน้อยกว่าแล้วก็ พลังน้อยกว่านะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะเพราะว่าเขาไปขโมยตัวเจนอสเนี่ยแล้วก็มาโถม damage โดนอีกฝั่งเนี่ยยืนไม่ไหวนะครับสายต่อสู้นะครับที่มีตอนนี้นะครับถ้าอิงจากตัวละคร SR แล้วก็ตัวละคร SR บวกนะครับหรือว่าตัวละคร UR ที่เข้าเกมมาแล้วนะครับสายต่อสู้เนี่ยมันจะมีอยู่เดี๋ยวผมไล่เลยนะฮะตัวแรกเดี๋ยวผมขอตัดสายแท้งก่อนนะครับแทงก์มาสเตอร์ครับเป็นตัวละครสายแท้งนะครับที่กึ่งต่อสู้นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยในร่างของ SR บวกเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ในการปาหินใช่ไหมทำ damage 2แถวนะครับแล้วก็ลบโล่นะครับซึ่งจริงเนี่ยมันก็คือเป็นตัวละครกึ่งแท้งเนี่ยแหละนะครับแทบจะไม่ใช่สายต่อสู้นะครับซิลแฟงครับเป็นสายต่อสู้นะฮะแล้วก็ Watch Dog Man ครับล่าสุดก็เป็นสายต่อสู้นะเพราะว่าในร่าง SR บวกเนี่ยเป็นตัวละครตีเป้าเดี่ยวนะครับที่ damage แรงมากๆนะครับตะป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 บรัวๆนะครับทำ damage เดี่ยวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะผนวกกับของเจนอสพอดีไอตัวของ เจนอส UR บวกกับกาโร่ UR ไอกับตัวโบรอส UR บวกพอดีนะครับที่โบรอสเนี่ยดองดอง3ตัวหรือว่าสุ่มเข่า3ครั้งนะครับบางทีนะฮะ ตัวของ Watchdog Man ครับอาจจะมาเป็นสาย damage เดี่ยวก็ได้นะครับเพื่อที่จะเสริมให้ damage แรงขึ้นครับตัวของ Genos เนี่ย AOE นะครับแล้วก็ Watchdog Man กับตัวโบรอนเนี่ยเป็น damage เดี่ยวนะครับไล่ตีนะครับซึ่งอันนี้ Bloody Prisoner ครับผมก็ยังใส่ไว้ในตัวของ record นะครับเพราะ Bloody Prisoner ตั้งแต่ร่าง SSR บวกก็เป็น Angel Rush นะครับไล่ทุบกระโดดต่อยรัวๆนะก็ทำ damage นะครับรวมถึงการที่โอเค นางก็ไปขโมยตัวละครนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่ทำให้พลิกเกมแล้วก็ meta เนี่ยชนะไปนะครับก็เป็นตัวสาย damage นะครับที่ขโมย damage ทั้งร่าง SSR ที่เป็นทำ damage ตัวเองนะครับรวมถึงร่าง SSR บวกที่เป็นการขโมยตัว damage อีกฝั่งหนึ่งมาทำ damage เสริมนะครับก็ยังเก็บเอาไว้ก่อนนะครับดักชายครับเราตัดทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่า สายยืนนะครับดักชายไม่ได้เป็นตัวสายยืนแล้วนะครับมันก็เป็นตัวแจกโล่แจกสะท้อนนะครับแล้วก็ damage ไม่ได้เท่าไหร่ขนาดนั้นนะครับเป็นตัว buff มากกว่า ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเอาสายยืนมาแน่ๆนะครับเพราะว่ามันต้องวัดกันที่ damage นะครับใคร damage สูงกว่า ก็น่าจะ rush damage ได้แรงกว่านะครับตัวต่อมานะครับซุยริวนะครับเป็นอีกหนึ่ง damage ดองดองนะฮะที่โหดมากๆเลยนะครับเราก็ยังไม่ตัดนะครับเราก็เก็บไว้ก่อน แล้วตัวของปูบอมครับเป็นตัวสาย damage กายภาพนะครับที่เป็นตัวสาย damage ภายในนะครับตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเกลวินครับตัดทิ้งไปก่อนนะฮะว่าไม่แน่ใจว่าในร่าง SR เนี่ยที่เป็นตัวแจก debuff นะครับติด stun นะครับรวมถึงร่าง UR นะครับที่เป็นตัว buff ความเร็วแล้วก็ติด stun เหมือนกันนะครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะเอา buff เป็นตัว damage จ๋าขนาดนั้นนะครับในร่างนี้นะรวมถึงตัวของอนิเมะล่าสุดที่มีการเปิดเผยร่างปีศาจออกมาแล้วมันก็น่าจะยังไม่มาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็เพิ่งออกมาไม่นานนะครับรวมถึงหน้าตามันก็ยังไม่ชัดเลยนะแทบจะไม่เห็นตัวเลยนะครับไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับน่าจะไม่เอามาเร็วขนาดนั้นโกแกสึครับตัดทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่าเป็นสายแท้งนะครับสายตัวแท้งนะครับที่มันยืนแจกไม่ย่อท้อนะครับส่วนตัวแม่ง damage ขี้เกียจชิบหายนะครับก็ตัดทิ้งไปเลยครับ ที่เหลือนะฮะตัว damage ตอนนี้นะครับเราจะมีตัวของซิลเวอร์แฟงวอชด็อกแมนนะครับพูริพิซเนอร์ซุยริวบอมราชาซีฟู้ดแล้วก็อาชูราคาบุโตะนะครับที่ตัดสายแท้งไปแล้วนะครับเราเหลือตัว damage อยู่ที่ประมาณ7ตัวนะครับที่เป็นสายต่อสู้นะฮะมาตรงนี้ครับผมขอลึกเข้าไปอีกครับตัดเพิ่มนะฮะตัวของราชาซีฟู้ดกับอาชูราคาบุโตะครับตัวมันเพิ่งมาที่เป็นสายต่อสู้เนี่ยเพิ่งมานะครับคือไอ้สองตัวนี้มันเพิ่งมาต่อจากกาโร่ไม่นานนะครับคือราชาซีฟู้ดมาแล้วปุ๊บอาชูรามาต่อแล้วก็กาโร่เลยนะครับซึ่งอันนี้มันอยู่ใกล้กาโร่เกินไปครับผมคิดว่ามันก็น่าจะยังไม่ได้มาเร็วๆนี้นะครับสำหรับตัวของ ราชาซีฟู้ดกับอาชูราคาบุโตะที่เพิ่งมาไปครับส่วนอาชูราคาบุโตะนี่ก็มาก่อนกาโร่แค่เดือนเดียวนะครับคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ revamp เอามาเร็วขนาดนั้นนะครับตัวที่มีโอกาสล่าสุดเนี่ยเหลืออยู่แค่5ตัวนะครับที่มีโอกาส revamp มาเป็นตัวร่าง UR บวกนะครับก็จะมีซูริลมีบอมมี Watch Dog Man มีพูนิพิซเนอร์กับซิลแฟงนะครับอันนี้ผมคิดว่า5ตัวนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะที่จะเข้ามาแทนกาโร่สูงนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมมันขาด damage เว้ยเพราะว่าคอเกโรเกโร่เนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะถึกมากในช่วงต้นเกมนะครับ phase 1 phase 2เนี่ยเป็น phase ที่ต้องล้างหลอดเลือดของเกโร่ให้ออกไปให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ phase ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของเจนอสกับตัวของโบรอและที่แม่งจะสู้กันยาวมากๆนะครับเพราะโบรอแม่งถึกมากๆนะครับอาจจะต้องหาตัว damage มาเสริมอีกนะครับเพื่อที่จะทำให้โบรอเนี่ยมันตายเร็วขึ้นนะครับหรือว่าถ้ามันเป็นตัวแท้งนะฮะ ถ้าตัวสายต่อสู้มันเป็นตัวแท้งเนี่ยก็จะทำให้ทีมถึกขึ้นนะครับแล้วก็เจนอสเนี่ยตีเบาลงกับ ตัวของโบรอสเนี่ยตีเบาลงนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาเป็นสาย damage แหละนะครับไม่น่าจะมาเป็นสายแทงนะครับเพราะว่าเกมตัวละครสายแทงมันก็น่าจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เพิ่มยอดขายกับเกมอะไรเยอะขนาดนั้นนะ <laughs> ส่วนใหญ่มันต้องเป็น damage ตุ้มๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกาโร่ก็ทำ damage ไม่ได้เลยนะครับทีมก็ขาด damage นะฮะทำให้ตัวกาโร่เนี่ยแทบจะไม่มีลูกไฟใช้ไม่มีอะไรใช้เลยนะตัวนี้ก็แช่ออก skill ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น5ตัวที่คิดว่ามาแน่นอนนะครับแต่ก็มีอีกแนวคิดหนึ่งนะฮะที่เข้ามาใน meta ล่าสุดนะครับย้อนกลับไปที่ตัวละครตรงนี้กันก่อนนะครับคือสังเกตดูนะว่าอะตอมิกเนี่ย เข้ามาแทน ตัวของกระบองเหล็กครับและชนะด้วยนะครับตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นสาย อุปกรณ์มาหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอุปกรณ์ก็น่าจะเข้ามาเป็นตัวฟรีนะไม่ว่าจะเป็นคือไอ้สล็อตเนี้ยมันสามารถเข้ามาได้ทุกตัวเลยนะครับที่เป็นสาย damage นะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าโอเคสาย damage ตอนนี้มีตัวอะไรบ้างเพราะว่าสล็อตเนี้ย ถ้าเป็นสายต่อสู้เนี่ยนะครับมันก็ มันก็มีโอกาสเข้ามานะครับแต่ว่ามันจะเป็นสายต่อสู้ที่เราต้องมาลุ้นกันทีว่าโอเคผมน่าจะเป็น damage มากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นสล็อตของ ตัวของกระบองเหล็กเนี่ยนะครับตัวอะไรที่จะมาแทนกระบองเหล็กเนี่ยมันสามารถเข้ามาแทนได้เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพลังสายเทคนิคนะครับหรือว่าสายอุปกรณ์ด้วยกันเองนะครับหรือว่าสายต่อสู้ครับมันสามารถเข้ามาแทนได้หมดเลย เพราะว่าตัวของสล็อตของกระบองเหล็กเนี่ยนะครับมันเป็นสล็อตที่ ใครลงแทนก็ได้ คอครบนะครับเพราะว่าคอมันครบเนี่ยมันครบจากตัวของโซนิกนะครับตัวเนี้ยไอ้สล็อตเนี้ยไอ้สล็อตตรงกลางที่ลงแทนกับอะตอมิกหรือกระบองเหล็กเนี่ยมันสามารถเอาสายอะไรมาแทนก็ได้นะครับเผลอๆเราอาจจะได้เห็นทัตสึมากิร่าง UR บวกหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่าสายต่อสู้ไม่ได้เข้ามาแทนกาโร่นะครับกาโร่อาจจะยืนเป็นตอไม้ต่ออีก1เดือนจริงๆ แล้วก็ตัวของทัตสึมากิเนี่ยหรือว่าตัวของสายพลังอื่นเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อที่จะเสริม damage ทำให้กาโร่ยืนไม่ได้แล้วก็ตก meta ถาวรอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคิดได้เหมือนกัน แหมนี่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าตัวละครต่อไปเนี่ยนะครับตัวสายต่อสู้เนี่ยมันจะมาเป็นตัว damage จริงหรือเปล่านะครับถ้าเทียบกับในศึกดวลเทพคลิปนี้ครับภาพมันเห็นชัดเลยนะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมี damage พอเพียงพออีกฝั่งนึงเนี่ยมี damage ไม่พอก็เลยทำให้แพ้นะครับแล้วก็อีกหนึ่ง part ก็คือทางฝั่งซ้ายเนี่ยทีม 1,000 ล้านเนี่ยเขาไม่ได้แพ้แบบขาดลอยนะครับต่อให้ผู้ที่พิซเนอร์เนี่ย จะขโมยเจนอสมายิงนะครับเขาก็มีโบรอนเนี่ยสวนได้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ ชนะมาแบบสูสีนะครับไม่ได้แพ้ขาดลอยขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัวของพุนิพิซเนอร์ตอนหลังก็ยืนไม่ได้แล้วก็ตายไปนะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะว่าใน meta เดือนหน้านะครับหรือว่าใกล้จะหลุดในลีกแล้วนะครับที่เป็น server test เนี่ยเขาจะเอาตัวของสายต่อสู้ที่เป็นสายต่อสู้ที่เป็น damage นะครับหรือว่าตัวของ ที่สายอุปกรณ์หรือว่าสายอิสระนะครับต้องบอกว่าสายอิสระเลยละกันเพราะว่าตำแหน่งของกระบองเหล็กเนี่ยมันเอาอะไรแทนก็ได้ เพราะว่ามีสายอุปกรณ์อยู่แล้วอย่างโซนิกนะครับก็ต้องรอลุ้นกันทีว่าตัวอะไรจะเข้ามานะครับจะเป็นตัวที่เป็นอิสระเลยไหมสายพลังไหมสายตัวของเทคนิคไหมมายืนคู่เจนอสไหมนะครับเพราะว่ามันก็ลงได้หมดเลยนะก็ต้องรอลุ้นกันทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเขาตัดสินใจเอาตัวสายต่อสู้อย่างกาโร่เนี่ยตก meta แล้วออกไปจากทีมเนี่ยนะฮะแน่นอนนะครับมันต้องเป็นสายต่อสู้ที่เป็น damage นะคิดว่าน่าจะเป็น damage มากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมมันขาด damage นะครับเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยโบรอสแม่งยืนถึกยาวๆเลยนะมันเหมือนโบรอสเข้ามายืนถึกแทนกาโร่ไปแล้วอะนะครับตอนนี้ก็ยืนถึง turn 5 turn 6เลยสำหรับเจ้าโบรอสนะครับโอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์นะใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวรอเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะครับส่วนตัวละครไหนที่จะหลุดออกมาถ้ามีมาแล้วเนี่ยผมจะรีบมาทำคลิปนะครับแล้วก็มารอดูกันเลยนะว่าตัวละคร UR บวกตัวที่3นะเป็นใครครับผมสวัสดีครับ